สวัสดีครับทุกคน รดน้ำมะนาวกัน น้ำปลาหมักครับ สูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมมิครับ แต่ร่มลมตก หกโมงกว่าๆ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ ของเราใช้ชีวภาพล้วนๆ ปุ๋ยปลาหมักสูตรของอาจารย์ธงชนะ พรหมมิ ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะ อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อยนะ เพราะทำคนเดียว เขาก็ให้ผลผลิตพอสมควรนะครับ ทูลเก้า พันทูลเก้า ใบเขาเยอะครับ แต่มองเผินๆนึกว่าไม่มี ติดทุกแทบจะทุกยอดเลยครับนี่ นี่ครับ มีทุกยอดเลย ยอดละลูกสองลูก ใบเขาเยอะ เขาเหมือนกับเขาหลบอยู่ แต่ว่า มองดีๆเห็นนะ มีทุกยอดเลย นี่ ทูลเกล้า ทูลเกล้า นี่ฮะ นี่ฮะ ดูนะ อันนี้ อันนี้เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวยังไงวันไหนที่เขาแก่จัดผมจะลอง ชิมให้ดูสดๆนะครับ ลูกนี้น่าจะออกมาสักระยะนึง ทูลเกล้าทูลเกล้า ทีแรกนึกว่าไม่ค่อยติด มีทุกยอดเลย ยอดละลูกสองลูก นี่ ปลูก จะว่ายากก็ยากนะ จะว่าง่าย มันก็เคยออกดอกแล้วก็ร่วง มีเที่ยวนี้ติด ดูแล้วน่าชื่นใจหน่อยพี่น้อง เห็นไหมครับ ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ สูตรของอาจารย์ธงชนะพรหมิ น้ำ น้ำปลาหมักนี่ก็เราก็ทำเอง สูตรอาจารย์ธงชนะเหมือนกัน ลดวันเว้นวันนะครับ ไม่ได้ลดทุกวัน ยิ่งถ้าเขาติดลูกนี้เขาไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่แล้ว ลดมากเดี๋ยวร่วงหมด มีทุกยอดเลยนะครับทุกคน อืมเขาหลบหลบอยู่นี่ ยอดละลูกสองลูก สามลูก อืม หลบอยู่ อืม อืม ค่อยชื่นใจหน่อย ปลูกมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ถ้าทุกคนมีที่ก็ลองดูนะ กระถางก็ไซส์นี้แหละครับ ตอกส้วมอะครับ ไซส์กลาง ถ้าไซส์เล็กรู้สึกเขาจะไม่พอนะ รากเขาจะเดินไม่พอ แล้วถ้าลงดิน เราก็ควบคุมอะไรเขาไม่ได้ ถ้าอยู่ในกระถางยังควบคุมได้ ฝั่งนี้แป้นพิจิตร แต่ว่าได้ลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใบออกจะเหลืองๆหน่อย ที่ที่เขาแคบไป นี่แป้นพิจิตร ยังไม่ได้ชิมสักทีเลยนะ ก็เพิ่งจะติดมาเนี่ย แป้นพิจิตร ปลูกพอๆกันนะครับ อายุเขาปี ปีหนึ่งเหมือนกัน ประมาณปีหนึ่ง แป้นพิจิตรเขาก็ออกดอกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ แต่สู้ทูลเกล้าไม่ได้ ทูลเกล้าเขาจะโตไวกว่า ที่เขากว้างกว่า มองเผินๆไม่เห็นนะครับ เข้ามาใกล้ๆนี่ลูกมีทุกช่อเลย ได้อยู่หลายอยู่เหมือนกันนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ถ้ามีที่กันลองหน้าปลูกนะมันก็ตื่นเต้นดีนะครับ ได้ลุ้นเขาทุกวันทุกเดือนทุกวัน ฝากด้วยนะครับ ช่องคนซ่อมรถปลูกผัก รถก็ซ่อมนะครับ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ว่างก็มีเวลาว่างก็นี่แหละครับ ปลูก มะนาวปลูกผัก ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ